สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวนายุคใหม่ทุกท่านครับ ต้อนรับสู่นะครับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ อยู่กับผมนายชัดเจนครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของการ ปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์ของข้าวเหนียวนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาเกี่ยวข้าวครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้คือรถเกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> มือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถเกี่ยวมือสองจากประเทศญี่ปุ่นยังไม่เคยเหยียบนาเมืองไทยนะฮะ ก็มาเปิดซิงกับชัดเจนพันธุ์ข้าวนะ ก็ไม่รู้จะมูหรือจานะฮะ ซื้อคันนี้มาจากร้านรีมอเตอร์โคราชนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ จอดทิ้งมาหนึ่งปีนะฮะ มาเปิดการใช้งานในวันที่ สิบเก้า นะครับ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมจะทำการเกี่ยวข้าวเหนียวนะครับ กขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะฮะ เอามาเกี่ยวข้าวเตี้ยดูว่า เขาจะทำงานได้เป็นแบบไหนอะไรยังไง จะหมูหรือจ่าจะอะไร มีปัญหาอะไรยังไง <laughs> ก็ มาลุ้นช่วยกันครับ ผมก็มือใหม่หัดขับนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นรูป รูปร่างของเขานะครับ ยี่ห้ออิเซกิครับ รุ่น เอช อี สองศูนย์เก้า นะครับ เป็นรถเกี่ยวนวดคอรวงนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะครับ ระบบการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าเขาจะเกี่ยวข้าวได้แบบไหนยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยขับ นะครับ ขับเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วกันนะฮะสำหรับรถเกี่ยวข้าวแบบนี้เนาะนะครับ โอเคเราไปชมกันเลย ครับผมก็ เสร็จสิ้น ไม่เสร็จสิ้นหรอกครับ เมื่อย <laughs> สุรถบ่ไหว ก็เลยเศร้าเมื่อย นี่คือผลงานนะฮะผลงานของเครื่องเกี่ยวนวดข้าว นะครับ ญี่ปุ่นนะครับเป็นการเกี่ยวนวดแบบคอรวงนะครับนะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปเนาะ นะครับ ก็ผลงานเป็นยังไงนี่ฮะ อันนี้คือ ตอซังข้าวนะครับที่ตัดนะครับก็สูงจากพื้นประมาณคืบหนึ่งนะครับ สิบถึงสิบห้า เซน สิบเซนนั่นแหละครับดูแล้วนะครับแล้วเขาก็จะเอาเฉพาะรวงนะครับเข้าไปนวดนะครับเห็นไหมฮะจากที่เมล็ดอยู่ในรวงก็จะโดนนวดด้วยตู้นวดนะครับ จะมีลูกกลิ้งแล้วก็มีตัวนวดนวดอยู่นะมันก็จะคาย นะครับคายฟางลงมาหลังจากนวดเสร็จสิ้นแล้ว ฟางตัวนี้ก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับนาเรา เอาไปใช้สอยใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นต่อไปนะครับมาดูร่องรอยนะครับของข้าวหล่นนะครับ ข้าวหล่นก็จะประมาณนี้ฮะ เห็นไหมฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม็ดลีบนะครับที่โดนเป่าออกมานะครับแล้วก็เป็นเศษฟางที่มันละเอียดนะครับ ข้าวหล่นก็ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือข้าวลีบทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ จะมีเม็ดเต็มบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็มีข้าวลีบซะส่วนใหญ่นะครับ ถามว่าหล่นหล่นเยอะไหมก็ถือว่าปกตินะครับธรรมดานะครับเพราะว่ามันจะมีพัดลมเป่าเป่าข้าวลีบออกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ เมล็ดข้าวก็ค่อนข้างสะอาดนะครับเมื่อตกลงกระสอบเนาะ นะครับก็จะเดินเกี่ยวไปทีละสองแถวสองแถวครับ นะครับวันนี้เกี่ยวตั้งแต่ห้าโมงเช้าห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็สี่โมงเย็น นะครับก็จะได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าได้กี่กระสอบแล้วนะครับ ผมก็มาขนเอากระสอบ โอเคครับ เหนื่อยก็พักครับเหนื่อยก็พัก ไม่ต้องไปรอใครนะฮะ อยากเกี่ยววันไหนก็เกี่ยว <laughs> นะครับเหนื่อยก็พักนะครับ ไหวก็สู้ต่อนะครับเอาจนมันเสร็จนะครับ นะครับ อยู่นี่ละอยู่นี่ละสองกระสอบ นะครับมาแบกเอากระสอบข้าวครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็เพื่อนพ่อนะครับพ่อกับแม่สามคนครับช่วยกัน นะครับเก็บเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวนวดข้าวคอรวงญี่ปุ่นมือสองจากร้านรีมอเตอร์โคราช นะครับ ขออนุญาตไปตากข้าวต่อนะครับ ก็รถเกี่ยวตัวนี้ก็เกี่ยวเฉพาะข้าวกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวพันธุ์อื่นเพราะฉะนั้นเรื่องพันธุ์ปน หมดสิทธิ์นะครับไม่มีพันธุ์ปน นะครับร้อย